ตึกแล้ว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 เร็วๆโอ้ย อือหือ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ มารุ่นป่ากับช่องเขยอุบลพี่น้องคนไกลบ้านครับผม มา มามองเก้าไว้ละปลากำลังถอยลงมาพี่น้องเลย เราปุบปับอยู่
โดดแล้ว
โดดแล้ว
โดดแล้ว โดดจริงๆ
เฮ้ย สาฝ่าวงานพี่น้องยังบ่ทันตัวไหนเห็นโดดมาตัวใหญ่
โดดไปได้อีกอะ
โดดไปได้อีกแล้ว
ติดติดทั้งบน
ไปแล้วโดดแล้ว
โดดเข้ายอด้วยเอ้าฮึบอุ้ยติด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 งุ้ย เสียวข้าวขาดเหลือเกิน <laughs> ติดอีหยังอะนะ
ยิ่งใหม่นี่นะ
ไม่ยอมขึ้นสักเทืออันนี้ หัวเสียบไปเลยตึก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 อะ
อืมหัวเสียบางย่อมันตีพี่น้อง
สองตัวนั่นแหละหัวเสียบ อืม ตึกแล้วตึกแล้วอุ้ยเลยไปอีกกี่ตัวใหญ่อะ มีโดดเลยไปอีกนะ
อี
ตึกแล้ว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 เร็วๆโอ้ย อือหือ
เอ้ย โอ้ปลาหลุดเนี่ยโอ้
อุ้ย
ย
คือเฮียไปสั่น
เนี่ยได้
อือหือ
ปลาอะไรเนี่ย
ติดแก้วติดแก้ว
ติดอีกแล้ว ติดใหม่พี่น้อง
<laughs> ไม่แม่นติดปลาเลยติดไม้
ติดปลากระติด โอ้คือขาลูดครับ
อึ๊บอุ้ย มันจะตัวใหญ่ๆ
โอ้ โหมีปลาพี่น้องแต่เอาบ่ทันฮะ
<laughs>
หลังก็เอ็นเอียงไปนี่นะ ยังเอาบ่ทันอยู่
แทบจะนอน <laughs>
จะงอหา
แทบจะนอนได้แล้ว ตึกแล้วตึกแล้ว
นี่ ตะเพียนจ้าตะเพียน บุคนกับปลาละพี่น้องสิไปก่อนกัน
<laughs> คนนั่นแหละสิ
คนสิไปก่อนปลาละแบบนี้
<laughs> คนนั่นแล้วสิไปก่อน
มือขึ้นก็ขึ้นดีๆพี่น้องปลา มือบ่ขึ้นก็
ก็ ยกให้ตายก็ไม่ได้
ยกยังไงก็บ่ติด ฮึม
โอ้ยติดติดปลา
ติดแล้ว ติดไหม ปลาติดบ่
ติด งั้น
ยังยังปลายัง
ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน
ตัวงามอยู่พี่น้องตะเพียนนี่ เอาไว้กับกลับเท่านั้นละ
<laughs> ตึกแล้ว
ตึกใหม่ปะ
นี่ตึกปลา
โอ้ โอ้
โอ้ย นึกมาจังไดปลาเอาโดดไปตั้งหลายตัว <laughs> แล้วให้สองตัวอยู่ เอ้ยเนาะ เห็นยอมมันตึกกันอะ
เดี๋ยวคนยกมันกับโบหูพี่น้องแน่มาเห็นเลยเห็นมันหนองมาจากตำไม่แห้งนะฮะ ตำขึ้นมือเข้าไปเลยอ่ะ ตึกตึกตึก
เห็นยอมันกึกแล้วไม่ใช่ไร ถ้ามันติดกิ่งไม้มันจะอีกแบบหนึ่งไง ตึกแล้ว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 
อุ้ยปลายัง
คุณปลาอะไรอะ
โอ้ยตะเพียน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 พี่น้อง
ปลาขยงปลาขยง
ตะเพียนตัว งามเลย จะเอาไปปิ้งพี่น้องนี่
หัวมันเสียบไปเนี่ยรู้แล้วรู้แล้ว ตึกแล้ว
ถึงแล้วครับ
ตึกแล้วตึกแล้วตึกแล้ว
โดดมา โดดซะแม่
นี่แน่
นี่ มีโมมีโมเยอะ ตัวปลาก็อยากกินเขาพี่น้องยังสิ ตัวง่ายไปเลยพี่น้องมือตัวปลา
แต่ตัวใหญ่ๆอ่ะ
อืมตัวยังไงครับ ยกท่านแน่บ่ท่านแน่ก็
ก็ยังม่วนอยู่
ธรรมดาพี่น้องยกปลาใส่หัวแข็ง
แต่ก็ม่วนดี
ปูนปูนปูน
อ้าวโดดอีกแล้ว
ตัวน้อย
ตึกแล้ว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  ติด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 นี่ ตึกแล้วตึกแล้ว
ไม่แล้วอย่าโดดอย่าโดดอย่าโดด อย่าโดด
อืม เปลี่ยนจากหัวแข็งมาเป็น ลูกนุ่นแล้ว <laughs> เริ่มเริ่มจะเป็นลูกนุ่นแล้วทีนี้
นู่นแล้วบาน
ตึกแล้ว
โอ้ยไฟซ้ำ แข็งหัวแข็ง
ตัวใหญ่ไปเลย
เอาว่าท่านเลยเนาะ
แค่ลอยขึ้นลอยขึ้นมาน้อยนึงก็ติ้งไปเลย
เพี้ยนบ่บ่นมากพี่น้อง
อืม ยังมาไม่ถึง
มียังได้รอบนี้
<laughs> มีอยู่ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งพี่น้องได้ค้างงานตัวหนึ่ง
<laughs> สองตัวนู่นหัวเสียบอีกตัว ที่มันบุยมันยังมาไม่ทันได้ถึง
บุยมาแล้วมันบุยไปกับพวกหู
จัก <laughs> ก็ไม่รู้คือกัน
ยกเสียงไปขนาดนั้น เป็นเสียงมาเขา ย่อบ่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หลุดพานแตกสัวเลย
<laughs> โดดยงยิงยงยิง แต่ตัวมันไม่ใหญ่นะที่มันโดด จึกจึกจึก นี่นะมันโดดชนขานี่ ตัวเดียว โอ้ยเนาะ
ดีกว่าบ่ติด ปลามันเริ่ม
มันเริ่มไม่นี่แล้ว
ปรับสภาพได้แล้วพี่น้อง
เริ่มไม่ค่อยขึ้นหัวแล้ว เริ่มซาลงแล้ว
ปกติ ติงแล้ว ติงแล้ว
ปลาตะเพียน
ตะเพียนพี่น้อง
ปลาสร้อย ไม่มาเลยมาแต่ตะเพียนตัวเดียว
สิมาคือสิลุกนุ่นละบาดในบางช่วงนะ
อืม
หัวแข็งก็สิ เริ่มถอยแล้วพี่น้องหัวแข็ง
มันเริ่มหายไปแล้วเนี่ย ยุบยุบโอ้ยโดดเลยไปอีก เหลือบ่ โอ้เหลือ
เหลือเหลืออยู่
คิดว่าโดดเลยหายไปเลย
ฮึม มาแล้วมาแล้วจักตัวพี่น้องรอบนี้ จักตัวอ๋อตัวใหญ่
เนี่ยปลาขยง
เอาอยู่ตัวใหญ่ยังสิพี่น้อง
อืม
แยงอันนั้นนะ
ขยงข้างลาย
ว่าอันนี้ก็แยงใบไผ่
บ่ คิดว่าข้างลาย
เอาอยู่ตัวนี้ ตัวนี้หน่อยว่าเอา แหลมเปียบเลย
บางเป็นปีกอะไรเลย ตึกแล้ว ตึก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 นั่นน่ะ เอาที่มันกิ้งลงไปตัวน้อย <laughs> ที่มันกิ้งลงไปเมื่อกี้ตัวมันน้อยอะ ปลาตะเพียนอ่ะนะ
เก่ง เก่ง
ไม่เก่งว่ะ
เก่งก็ตะเพียน พออยู่ได้พี่น้อง มันมันยกย่อมันย่อได้ทั้งปีครับอยู่นี่ครับที่ได้มาเนี่ย สายยกย่อเนี่ย
ยกได้ทั้งปีแต่เป็นบางมือนะติดมั่งมาติดมั่ง
สันแห้งแต่ละ สันแห้งแต่ละ
นั่นน่ะ
ขาย่อ
นี่ดิ หัวเสียบอยู่เห็นโอ้โห โอ้ยไปกองอยู่ข้างล่างไว้นั่น
เป็นลูกนุ่นพี่น้องมาเนี่ย
เออเปลี่ยนจากหัวแข็งมาเป็นลูกนุ่นแล้วดูโอ้ยหัวเสียบลาสาอยู่
ลูกแข็งลูกนุ่น
ปลากระดามอ่ะ
อืม
ไม่ใช่กระดามมีเก้งน้อย
เก่งหน่อย
เสียบกันมาเต็มนู่นน่ะ
อันเสาปันไดเลยสวยๆมากนี่
เต็มเลย
หลายคักพี่น้อง
เปลี่ยนปลามาด้วยนะเนี่ย
อืม
กลายเป็นปลาสร้อยลูกนุ่นไปละ
ลูกนุ่นนะตอนนี้ หนึ่งตอนคือตอนเสาร์นะครับม้วน เจ๊ก็บ่ค่อยออก
โอ้มาแล้ว
โอ้ ไปอีกเก่งบ่นะพี่น้อง
ปลาเก่งมีแต่ตัวน้อย
นี่ตัวน้อยฮะ
ๆน้อยเกิน เอ้า
บ่รุดเลยนี่
มันติดนี่มัน
เงียบ
อืม เอามาแล้ว ตึง
โอ้ขยงสองพี่น้องครับโอ้ยเก่ง
โคตรอีเก่ง <laughs> มาเป็นฝูงเลยค่ะ ฝูงอีเก้งเลยนะจ๊ะ ห้าหกตัวพอ
มันละมาวัน มีบ่มีพี่น้อง
คือเงียบแท้
เงียบมิดจีรี
ตึกตึกตึก นี่มีแต่อีเก้ง
มีแต่แก่งอีเก่งพี่น้อง
<laughs>
ไปแล้วครับพี่น้องครับเบิร์ดแห้งแล้วครับเดี๋ยวพอคลิปหน้าครับจังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ ครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม